สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอนในช่วงบ่ายโอ้ยในช่วงแลงพี่น้องว่าผิดมาพบมาพ้อกันกับแอนในช่วงแลงนะคะของมื้อวันที่5เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช2567ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่ยาเทวดาค่ะพี่น้องคะในคลิปนี้นะคะมีปู่แล้วมีเลขฝาโลงมาฝากนะคะแล้วก็มีแนวทางของครูจันทรมาฝากนะคะพี่น้องคะแนวทางมื้อนี้นะคะจากปู่ยาเทวดาสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการนะคะปู่คะ
อย่างอื่นเลยเฮ็ดบุญก็สิสวดพระหูงานเขาครับ
เออกะดีแต่ละค่ะปู่
ดีอยู่แล้วมันเมียแล่นนั่นแล่นนี่บ่ได้รับนอน
ค่ะปู่
เออเอา
กราบนมัสการค่ะปู่คะ
เออเจริญพรเด้อเบิ่งแล้วรวย456เบิ่งแล้วรวย Channel เบิ่งแล้วรวยมื้อนั้นทศรัตน์
ค่ะปู่
แฟนคลับทั่วประเทศ
ค่ะปู่
โอ้ยไอไปนะ
จ้า
ไอ
โอ้โอ้มื้อนี้งานเข้าติค่ะปู่
เอองานเขาตัว
<laughs> ค่ะ
ป่วยอยู่นี่สองคนเหมือนกันเพิ่นว่า
โอ้ค่ะค่ะปู่จ้ามานี่ก็มาถามแหละค่ะปู่
เด้อ
จ้ามาถามมื้อนี้เขาเจ้าคือสิบ่ทันเอาเหรียญปู่ศิลามาเนาะค่ะปู่
นิดมื้ออื่นโทรมาบอกอยู่มา
โอ้มื้ออื่นเนาะค่ะปู่เนาะค่ะมื้อนี้โทรมาแล้วก็เลยถามสวัสดีค่ะปู่ครูจันทรเพิ่นมาบ่ค่ะปู่
เดี๋ยวฝันกูจะนอนแล้ว
จ้า
ฝันกูจะนอนบ่บอก
ค่ะแล้วมาจังไหนแน่ล่ะค่ะปู่
เออจะมาเขาก็บันหลวงตามาเนาะกับโอ้โหแล้วป้าหมาเจ้าตายแล้วว่าซั่นตัวนึง
ค่ะ
ฝันมันคือ
ค่ะ
คือ02
02ติค่ะปู่
เพิ่นบอก02กับมันกับ56มาน้ำหาน้ำหก
โอ้02กับ56ว่าติค่ะปู่
เออหมาตายหมาตายกับ02
ค่ะ
เจ้าบอกหมาตาย02
ค่ะ
บ่หลายตัวดอก
โอ้ เราก็ยังย้ำตัวเก่าอยู่ตัวนี้เนาะค่ะปู่
เออ เกี่ยวกับหมาเหรอ
ค่ะ
แต่ผู้ฝันปุ๊บหมาน้อยผู้ตายนี่ตัวนึงอีหลีบัดนี้สองตัวได้บัดนี้
อ๋อ
เจ้าฝันเมื่อคืน
ค่ะ
ยังมาสอบหมาน้อยตายซ้ำ
เอาก็ตาเล็ดตนแต่ค่ะปู่
เออ มันใหญ่เต็มบ่ได้ มันมาตายก็ว่าเป็นโรคไข้หวัด เจ้าโรคหยังมัน
ค่ะ
เออ ตาย เดี๋ยวสองตัวอยู่นี่ ตัวนึงอะป่วยกันเนี่ย ก็สิรอบ ยกบ่เจ้าก็จองแล้ว
ค่ะ
ร้านรับส่ง ร้านส่งเสรีละเพิ่นจอง
อ๋อ ค่ะปู่ นั่น นั่นติ
นี่กูจะเพิ่มมาเจ้าตายแล้ว หมาน้อยเจ้าตายแล้ว
ก็อันนั้นอีหลีตัวนั้นเนาะค่ะปู่เนาะ
นี่เดี๋ยวนี้ละ แล้วถามเราแล้วว่า ตัวไหนล่ะเด้ กูถามมาถามเราเนาะ ตัวไหน พวกนี้มัน เราก็บอกแล้วแหละ 0265 แล้วว่า
02 กับ 56 6556 บ่ค่ะปู่
เออ 02 กับ 56 แล้วว่า
ค่ะ พอพูด 56 นี่ เราก็มาย้ำตลอดนี่เนาะค่ะปู่ ตัวนี้
ว้าย ได้ยินสองนึงว่า เป็นกระแสดังแล้วว่าซั่น
เนี่ย ค่ะ
เป็นกระแสดังแล้ว มันสองนึงว่า มันพูดถึงถามว่า จากไสเหรอว่ากระแส โอ้โห แต่กระแสดังแล้ว
ค่ะปู่
เดี๋ยวจะอ่านเด้อเนาะ
ค่ะ
กระแสดังแล้ว
เอา มื้อนี้ก็ฮ้องก็มื้อวันที่เท่าไหร่ วันที่ 5 คือกระแสดังแล้วแต่เนาะค่ะปู่ ตัวนี้
ตอนนี้ไปงานศพ ไปงานศพเพิ่นแหม
จ้า
งานศพปานนี้ พ่อใหญ่ปือนี่เราตาย
ค่ะ
เมื่อเราตายวันที่ 1 เราตายวันที่ 1 พุ่นละ แล้วก็พอมื้อนี้บัดนี้มีโยมผู้หนึ่ง อันเพิ่นกันเอาศพมา เอาศพมาแต่โรงพยาบาลแล้ววันนี้ พอได้ใส่ตู้เย็นเนี่ย โทรตู้เย็นมาอยู่ เพิ่นมาฝัน
ค่ะ
มา เพิ่นก็เอาไว้ พกผ้าปกไว้อยู่ บัดนี้มันเดิกหลาย เพิ่นเลยเอาผ้าปกไว้ บัดนี้ยังไปสอบมา เขายังค่อยโทรให้เขาออกมาใส่ เหมือนเราก็ฝันเหมือน
ค่ะ
ฝันพ่อใหญ่ปือนี่ พ่อใหญ่ปือนี่ไปบอกว่าซั่น
ค่ะ
ไปบอกโยมมัน แม่แอมนี่แหละว่า 35 พ่อใหญ่ปือนี่
ค่ะ
คนที่ตัดเขาคนนี้นะ
ค่ะ
35 ว่าซั่น
บอกว่า35ว่าติค่ะปู่
35บัดนี้ อยู่ในโลกว่า235เนี่ยบัด ฝาโลง
ฝาโลงฝาโลงบ่ค่ะปู่ ฝาโลงนี่235ค่ะ
ต่อกันเลยว่าซั่นบัดนี้ ผัวเพิ่นได้มาเฮ็ดงานช่วยเพิ่นเก็บโต๊ะเก็บหยังมื้อนี้ล่ะเพิ่นได้ย่างมาหาเพิ่นได้มาถาม หลวงปู่ได้ตัวใดก็เลยว่า เลขเด่นมันก็คือยังว่านี่บอกโยมเพิ่นเพิ่นบ่ตัดดอกนะ ว่าเลขนี่714บอกเพิ่นเพิ่นบ่ตัดออก
ค่ะ
ว่าเพิ่นเพิ่นว่า ต้องไปถือกัน46อยู่
ค่ะ
เป็นเดียวเลข พิเศษ
ค่ะ
พิเศษนี่ถามหลายแต่มาถามมาหลายหลายเลย
อ้าวพี่ชัยการตัวเดียวนึงเนาะค่ะปู่งวดมื้อนึงกะ46ตัวเดียว
ว่าแบบนี้ก็เลย ว่า35แล้วว่าเลขกัน ของหลวงปู่ก็635เข้ากันปั๊บแล้วปั๊บบ่ใครเล่นนี่โอ้ยคักเลยกัน เนี่ยเราก็ฝันเกี่ยวพญเพื่อมาบอกเลยว่า
ค่ะ
เพิ่นก็มางานศพนั่นล่ะ
อืม
มาเบิ่ง พญเพื่อ
ค่ะ
ได้
ตอนที่ฝันนี่เพิ่นบ่ทันได้เอาใส่โลงเย็นบ่ค่ะปู่
เพิ่นวางซั่นล่ะ
อืม
จะบอกคนนี้ก่อนเพิ่นได้เอาใส่แล้วใส่แล้ว ไปเลขลุงก็235ว่า
ค่ะ
ตอนเลขผู้ที่ เลขผู้ที่มันเป็นเลข ประจำวันเลขเจ็ดมัน635ว่า
ค่ะ โอ้เข้ากันมักอย่างคักเลยค่ะ
แล้ว ก็มัน
ค่ะ
ว่าจะเฝ้า
ค่ะ
เพราะว่ามันเกียร์แล้วพวก
อืม
ลง ย่างไปเลยถือโทรศัพท์ไปนั่งสิล่ะ
ค่ะ ฮอดแล้วบ่คะปู่ก็ได้ยินเสียงปิดประตู
ฮอดแล้ว
อ๋ออ๋อค่ะก็ใกล้ๆนึงเนาะค่ะปู่
เกียร์สองหม่องเนี่ยเกียร์หม่องนึงอยู่นี่
อ๋อค่ะค่ะ
หนทางใหญ่นี่หนทางไปบ้านหนองแต้
จ้า
ครับครับ ตอนนี้ก็ได้มันก็ มันเลยว่าติดหลวงปู่ผิดจังซี่มันเลยว่า
ค่ะ
ศูนย์ดับศูนย์ตัว02นี่ปูมากลางคนละหลาย
ค่ะปู่
บางทีมันบอกวันแม่เนี่ยมันบอกวันที่12วันแม่
ค่ะ
เดี๋ยว02ใส่ตัว
ค่ะปู่
02เป็นล่าง 2002มักล่างคนละปู
โอ้ปู่มัก0220ล่างค่ะ
มานี้คลิปนี้ก็ลง53ไว้นำ
53ค่ะปู่
มีอยู่3คู่คลิปนี้มี3คู่
53ค่ะ
ตกไปได้บ่ ใกล้ โยมเพิ่นไม่เกี่ยวหญ้าให้งัว
ค่ะ
เฮ้ยเจ้าเพิ่นมาแล้วบอกเช็คหน่อยก็มีการเอ้ยนั่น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 ยังมาปล่อยก่อนหมู่ตัว
ค่ะ ก่อนหมู่เลย 53 53 56นี่ก่อนหมู่เลยค่ะ
ปล่อยก่อนหมู่เลย ขอบคุณมากนี่ นิ่ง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  มันก็ว่าได้ยุ่นแล้ว
ค่ะ
มันออกไปแล้ว6 36ก็ไปแล้ว46ก็ไปแล้ว เดี๋ยวจะ56กับ53นี่แหละ
ค่ะ
แต่ปูมาอยู่3
ค่ะปู่
ช่วงก่อน53ผู้จับให้ดีเนาะ
จับค่ะปู่
จับอยู่จับอยู่ จับให้อยู่53เอาลงไว้เอาเดี๋ยวจะได้ให้พร
ค่ะปู่
ได้ยินบ่
ได้ยินค่ะ
บ่ขาดเลย ลงเด้อลงเด้อเดี๋ยวปู่สิบอก
ค่ะ
วงกลมไปเลย
ค่ะ
56
ค่ะ
หลักร้อยนี่ หลักร้อยนี่เอา อันซีนี่มันติดตองครับบ่แม่ซีไหม
สิ456ว่าติค่ะ
เอา1ไป156
หลักร้อยนี่หนึ่งหลักร้อยมีตัวใดในก่อนค่ะปู่
1 2 3 4
1 2 3 4แต่ว่าปู่เอามาใส่เป็น156บ่ค่ะปู่
ผู้ใส่156ก็โยมเพิ่นใส่เอาเอง
จ้า
เขียนไว้ด้วยว่าหลักร้อย ปู่ใส่ให้ตัวหนึ่งจาก3ตัวใส่เอง
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ปู่ใส่เองมานี่156ปู่มักตัวนี้วงกลมเลยตัว156
ค่ะ
2ตัวนี้02 53
ค่ะ
วงกลม53มาเนี่ย
0253วงกลม53ค่ะ
เออ นี่ล่ะ FC เอาให้พรเด้อมันเด้อ
จ้าปู่
เออ ให้พร FC เด้อ FC ของเบิ่งแล้วรวย 456 เบิ่งแล้วรวย channel เบิ่งแล้วรวยหมื่นล้านคนสลัด แฟนคลับทั่วประเทศละ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม ผู้หนึ่งมีคุณมหาศาลทั่วแผ่นดินทั่วฟ้านิรันดร <laughs> ขนาดผู้เดียวได้กดให้ผู้เดียวนี่
ค่ะ
คุณคักเด้ คุณคักเด้เนาะ
แม่นค่ะปู่
เออ คุณเด้ แฟนคลับเด้
ค่ะ แม่นค่ะ
เออ เป็นห่วงเป็นใย คือสายบัวล่ะ ตัดจังได๋ก็บ่ขาดเด้ ใยมัน
ค่ะ
ก็มีใยน่ะ เป็นห่วงเป็นใยมันว่า
ค่ะ
เหมือนกับสายบัวน่ะ สายบัวที่โผล่น้ำแล้ว เป็นผู้สว่างไสว เป็นผู้รู้ธรรม แต่อยู่ในติดโคลนติดอยู่ตรงน้ำ เป็นอาหารปลาอาหารเต่า นั่นแหละ ผู้สว่างคือโยม
ค่ะ
โยมเป็นผู้กด เป็นผู้สว่างอยู่เด้
ค่ะ
เออ แต่ละ ให้คนไหนคนแจ้คนที่ตาม นี่ก็เป็นฝันครูจันทรนั่นละ ฝันว่าหมานี่ละ ฝันเกี่ยวกับหมา
ค่ะ
หมามันเจ้าตายแล้วเนี่ย ว่าซั่น ตื่นแต่ว่ามันตายอีหลีวะ
ค่ะ
แม่นนี่ เออ เราแม่นนี่เราฝันเนาะ
ค่ะ
ฝันตายเห็นนี่เราก็ได้ แล้วก็ FC กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามละ ให้มีความสุขความเจริญสุขสุขคน ให้สุขๆ มั่นๆ นี่ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ถูกทั้งล่างทั้งบน คลิปผู้ใหญ่ครูจันทร
ค่ะ
ผู้ใดไม่กดไม่เห็น
ค่ะปู่
เออ นั่นละ แอดมินเนี่ย ถ้าปลอดภัยให้แอดมินเนี่ย ยังคอยแต่บอกว่าพรุ่งนี้วันอังคาร เหรียญปู่ศิลาจะมา จะได้ตัวไหนอีก บ่ทันฮู้เด้
ค่ะ
แต่ปู่ท่านฮู้เนาะ
ค่ะปู่
เพิ่นมาเฮ็ดจังไหนพุ่นเลย เพิ่นสิฮู้ว่าตัวนั้นปล่อยไปมื้ออื่นละ ปล่อยมื้ออื่นพุ่นละ
จ้า
แต่เพิ่นมายามใดก็บ่ทันฮู้เด้ อาจสิมาบ่ายหรือมาแต่เช้าก็บ่ฮู้
ค่ะ
แต่เพิ่นมาสิมาแต่เช้า เพราะว่ามันปู่บอกไว้แล้ว โทรบอกไว้แล้วว่ามื้ออื่นตักบาตรเฮ็ดบุญ บ่ได้อยู่วัดนะ
ค่ะ
อาจสิมาตอนบ่ายๆ พุ่นละ
ค่ะ
โอ้ ถึงหลายแสนอยู่ เพิ่นดีใจเพิ่นสิมา จ้ะ
ค่ะ
ละ มีความสุขความเจริญเนาะ ยังก็เดินทางปลอดภัย
จ้าปู่
ก่อนเนาะ
ขอบคุณปู่หลายๆ ค่ะ ปู่ กราบนมัสการค่ะ ปู่ สาธุค่ะ
ก่อนเนาะ ได้ 6 โมงกว่าแล้วเด้
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะ แนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะ พี่น้องคะ ครูจันทรมาบอกเด้อพี่น้องเด้อ ครูจันทรมาบอกนะคะ 02 56 กับ 53 ค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของครูจันทรนะคะ ปู่แล้วก็ให้วงกลมอยู่ที่ 56 นะคะ ซึ่ง 56 กับ 53 เนี่ย ก็ไปตรงกันกับที่ปู่ลาวคำนวณตั้งแต่ต่องวดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ 56 กับ 53 นะคะ 56 นี่ตรงเลขพิเศษของปู่เม็ดเดียว ซึ่งงวดที่แล้วเลขพิเศษของปู่เม็ดเดียวก็คือ 46 ตรงๆ นะคะ งวดนี้ 56 ตรงๆ นะคะ สำหรับเลขพิเศษนะคะพี่น้องคะ ส่วน 35 นี่นะคะ เป็นคนเสียชีวิตเพิ่นมาบอกนะคะ เพิ่นมาบอก 35 แล้วก็เลขฝาโลงเพิ่นเนี่ย 235 นะคะ พี่น้องคะ งวดนี้หลักร้อยของปู่นะคะ มี 1 2 3 4 ค่ะ ปู่ลาวก็มัก 156 53 02 20 นะคะ ปู่วงกลม 53 แล้วก็ 156 นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ จังใดก็อย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ จังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ สำหรับแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะ ทางช่องกะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนโชคๆ หมานๆ นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับแนวทางมื้อนี้ค่ะ ขอบบุญขอบคุณปู่ยาเทวดานะคะ สำหรับเหรียญปู่ศิลานะคะ มื้ออื่นเพิ่นสิมานะคะ น่าสิเป็นช่วงบ่าย แอดสิติดตามให้พ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ